ในสมัยพระเจ้าเลนเต้พระองค์ไม่ได้ครองราชย์อยู่ในราชประเพณีแผ่นดินจึงเกิดกลียุคกลุ่มสิบขันทีที่ใช้อำนาจหยาบช้ารีดนาทาเร้นประชาชนเหล่าราษฎรผู้หิวโหยอดอยากปากแห้งมีกบฏโจรโพกผ้าเหลืองแผ่อำนาจไปทั่วแว่นแคว้นสั่นสะเทือนถึงราชธานีสุดที่ทหารแผ่นดินจะต้านทานได้พระองค์จึงมีพระราชโองการติดประกาศทั่วทุกหัวเมืองรับสมัครชายฉกรรจ์เข้ามาเป็นทหารอาสาเพื่อช่วยเหลือชาติยามวิกฤตชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอ่านประกาศพลางถอนหายใจเหมือนคนไร้เรี่ยวแรงดูสิแต่งตัวซอมซ่อเป็นพ่อค้าหาบเสื่อหิ้วรองเท้าฟางความสูงคร่าวๆก็น่าจะประมาณห้าศอกเศษดูแล้วก็ไม่ต่างจากคนทั่วไปแต่เขามีลักษณะที่พิเศษกว่าคนอื่นตรงที่มีหูยานถึงบ่ามือยาวถึงเข่าหน้าขาวดังสีหยวกปากแดงดุจทาชาติปราดว่าเป็นลักษณะของผู้มีบุญญาธิการมาเกิดโดยแท้ชายคนนี้ทุกคนรู้จักเขาในภายหลังว่าชื่อเล่าปี่ส่วนอีกคนยืนอยู่ด้านหลังรูปร่างสูงใหญ่หัวโตเหมือนเสือตากลมพองโตถลึงเหมือนจะหลุดออกมาหนวดเคราเรียงเป็นแผงเหมือนสิงโตเสียงดังปานสายฟ้าถล่มแผ่นดินทลายและนิสัยมุทะลุเลือดร้อนคนหลังนี้ทุกคนรู้จักกันในนามเตียวหุยทั้งสองคุยกันแล้วก็มีอุดมการณ์ตรงกันจึงชวนกันไปคุยต่อที่ร้านสุราระหว่างที่ทั้งคู่สนทนากันอย่างออกรถเสียงของคนผู้หนึ่งได้ทำให้คนทั้งสองต้องหยุดการพูดคุยลงชั่วขณะไปเอาสุรามาเร็วข้าจะอาสาไปจับโจรเล่าปี่และเตียวหุยหันมองไปยังชายร่างสูงใหญ่ราวหกศอกผู้นั้นซึ่งมีใบหน้าแดงก่ำเหมือนดังผลพุทราสุกหนวดเครายาวดกดำเป็นมันขลับคิ้วคมเฉียงขึ้นขนคิ้วดกดังหนอนไหมดูอาจหาญยิ่งนักชื่อของเขาก็คือกวนอูทั้งสามคนคุยกันก็ทำให้รู้สึกถูกคอยิ่งนักจึงตั้งใจที่จะร่วมอุดมการณ์ปราบกบฏและทำงานใหญ่ฟื้นฟูราชบัลลังก์ฮั่นให้ยั่งยืนต่อไปรุ่งเช้าคำสาบานแห่งสวนท้อก็ลือลั่นไปทั่วทั้งแผ่นดินจีนว่าข้าพเจ้าเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยวันนี้ได้มาพบกันจึงขอตั้งสัตย์สาบานเป็นพี่น้องมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านเพื่อช่วยทำนุบำรุงแผ่นดินฮั่นให้เป็นสุขหากเราสามคนไม่ซื่อตรงคิดคดทรยศต่อกันขอให้เทวดาสังหารผลาญชีวิตให้มาลายสิ้นแม้ว่าเราทั้งสามคนจะไม่ได้เกิดในวันเดือนปีเดียวกันแต่จะขอตายในวันเดือนปีเดียวกัน